อืด พี่น้อง เห็ดเผิ้งแดงคามใหญ่เด้อพี่น้อง เอ้ย อยากลำใส่เด้อ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งแดงคามนั่น เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งแดงคาม ข้อยมาตามหาตั้งแต่เช้าๆ <laughs> ย่างหาวินปานเมาเหล้า <laughs> ย่างหาวินปานเมาเหล้า หาแต่เช้าๆ กะเพิ่งแต่พ้อนะครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมาเก็บเห็ดอยู่ป่าจรัสคือเก่าครับ วันนี้มาพร้อมสายฝนเลยครับพี่น้อง ฝนตก <laughs> ไปลุยกันเลยครับ ครับ มากันไปเปียกเด้อ
สวัสดีค่ะ
ดอกแรกแหกหมานนำเลยแม่เปียก <laughs> ดอกแรกแหกหมานเด้อครับเนี่ย คือฝนตกใส่ บ่เป็นหยังครับ ได้คือเก่า ไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันอีก ดอกแรกแหกหมานครับพี่น้อง ละโงกน้อย ก็บ่น้อยละครับ งามอยู่นี่
ละโงกขาว
ละโงกขาวครับพี่น้อง เอ้ย งามๆ เลยครับ
โอ้ย
โอเคครับ นั่นนะครับพี่น้อง เผิ้งช็อกโกแลตครับ หรือว่าข้าวก่ำก็แม่น เผิ้งข้าวก่ำครับพี่น้อง
ช็อกโกแลต
เออ ช็อกโกแลตนั่นละ อันเดียวกันนั่นละ เออ ดอกใหญ่ๆ เลยครับ
บานแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้ เมื่อวานนี่งามงาม กำลังพอ
มื้อนี้บานแต่ว่าบ่เฒ่า
แต่ว่าบ่เฒ่าบานครับ
บ่เฒ่า
ยังแข็งดีอยู่
ห้าดอกครับพี่น้องนี่นี่ เอ้ย ดอกใหญ่ๆ สิล่ะครับ ผมมัก เออ แล้ว พี่น้อง หก เจ็ด เจ็ดดอกครับ ผมข้าวก่ำเด้อพี่น้อง ดอกน้อยๆ มันสิแหล่นะครับ เพิ่นว่าช็อกโกแลต พู้นดอกหนึ่งแม่นบ่ โอเค เอา โอเค เจ็ดดอกครับพี่น้อง เผิ้งข้าวก่ำครับพี่น้อง สวยๆ เผิ้งข้าวก่ำอีกแล้วครับ สองดอก
อุ้ย แน่นเป๊ะเลยพี่น้อง
แน่นเป๊ะเลย บานนี่ซื้อว่ามันบานเฒ่าแล้วครับ บานพอดีพอดีกินเลยครับ บานพอดีกิน สวยๆ ออกจังซี่ก็ออกแล้วครับพี่น้อง เอาครับ แม่อาจเก็บครับ ห้าหกดอกครับพี่น้อง สองแล้ว ขอบคุณครับ โอ้โห พี่น้อง นี่ก็ดอกใหญ่เลยสองดอก
ใส่กำลังงาม แต่ถืกฝนหน่อยหนึ่งเนาะ
โอ้ ครับ กำลังงามเลยครับ เอาแม่อาจ ครับ สวยๆ หมาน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  ไปแล้วครับ ครับพี่น้อง งามๆ เลยครับ พี่น้อง ดอกงามครับ เอ้า แม่ปิ๊ก
ยังแข็งๆ อยู่เด้อค่ะพี่น้อง ดอกนี้ ดอกนี้ก็แข็ง กำลังงามเลย
เผิ้งช็อกโกแลตครับ มันนี่เริ่มบานแต่ว่าบ่แม่นแบบเหี่ยวนะครับ บ่แม่นแบบเฒ่าครับ บานบ่แม่นแบบเฒ่า บานกินได้ครับ งามครับพี่น้อง เอาแม่ปิ๊ก กำลังงามๆ เลย สองดอกครับ ครับ เผิ้งเขาครับพี่น้อง
โอ้ย แต่เสียดายแต่ว่า
มันเฒ่าแล้วบ่
บ่ บ่เฒ่า มันแข็ง
ดอกมันแข็งเย็นบ่
อือฮึ นี่ดอกนึง
เส โอ้ พี่น้อง นี่ครับ ดอกงามๆ เลยต้น ครับ ครับพี่น้อง
ช็อกโกแลตคือเก่าแหละพี่น้อง ดอกก็รุ่นเดียวกัน
ช็อกโกแลต
ดอกก็รุ่นเดียวกันหมด
อันนี้ก็สิบานๆ จักหน่อยครับ แต่มันบานแบบดีเลยครับ มันบานแบบแก่แบบเฒ่า ยังแน่นๆ อยู่ครับ พี่น้อง เห็ดเผิ้งเขาบ่
เห็นเลยว่าเห็ดเผิ้งหยัง เดี๋ยว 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 บางอย่างบ่ออก เพราะว่านั่นเขาต้องได้ออก
ครับ
โอ้ย สองดอก
สองดอกงามเลยครับ
คนก็อย่าอ่านไม่เห็ดหัวมันต้อง
เป็นหยัง
ดงไงกำลังจุ่ม
เห็ดเผิ้งเขาดงใหญ่ครับพี่น้อง จากผู้เชี่ยวชาญครับผม ผู้เชี่ยวชาญครับ
เห็ดเผิ้งช็อกโกแลตค่ะพี่น้อง
เผิ้งช็อกโกแลตครับ
ผลสีเขาก็สิจืด มันแข็งๆ นะคะ
เผิ้งช็อกโกแลตสองดอกครับ
ใส่ดอกนี้มากันครับ
ช็อกโกแลตครับพี่น้อง ดอกหนึ่ง เผิ้งช็อกโกแลต โอ้ย โอ้ย พี่น้องของเขา โอ้ย ดอกมันคือยกในแท้เนาะ เอายากแท้เนาะ เดี๋ยว คนเขาไปเอากัน บ่เอาก็บ่ เผิ้งเขาครับ
ที่เขาได้บางหันจุ่ม
ครับ เผิ้งเขาครับพี่น้อง ครับพี่น้อง
ว้าย เห็ดเผิ่งเขาพี่น้อง
เห็ดเผิ่งเขาครับ
เฮ้ย เขาดงไงนะ
เผิ่งมะยองครับ ครับ สวยๆ เลย อู้ น้ำป่าก็มาแฮงอยู่แล้วครับ พี่น้องระมัดระวังให้เด้อครับพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าอีสานเฮากำลังอ่วมครับตอนนี้ เป็นกำลังใจพี่น้องที่ถูกน้ำท่วมนะครับ เชียงราย ภาคเหนือทุกท่านนะครับ ตลอดทั้งตอนอีสานนะครับ นครพนม หนองคายนะครับ อุบลครับ กำลังมาครับ เป็นกำลังใจทุกท่านที่ประสบภัย อุทกภัยนะครับ ครับพี่น้อง ช็อกโกแลตเปลี่ยนสีเลยเด้อครับตอนนี้ เพราะว่ามันเฒ่ามา
ช็อกโกแลตถืกฝน
ช็อกโกแลตถืกฝนก็เลยกลายเป็นสีแนวนี้ครับ ไปเบิ่งพุ่นครับ พี่น้อง เอาเลย
มันเฒ่าหมดเลยนะ
มันเฒ่าครับมื้อนี้ มื้ออื่นนี่คือสิเละเบิดเนาะ
ทั้งเฒ่าทั้งถืกฝน โอ้ย ทั้งบ่เฒ่าดอก แต่ว่าพอดีแหละ แต่ว่าเขาถืกฝนมันก็เลย
นี่เป็นเละๆ ตัวนี้
เอาได้เท่าที่เอาได้
เอาได้เท่าที่เอาได้นั่นละ
เอาได้ก็ปล่อยเพิ่นมาเป็นเชื้อ
โอเคครับ ดอกหนึ่งคอหักแล้วครับ สงสัยถืกเตะ ครับพี่น้อง โอ้ เละหมดแล้ว ครับ เอาไหมปิ๊ก
เดี๋ยวนี้ก็
ตัวนี้โอเคอยู่ มันก็โอเคครับ นี่ก็โอเค
เฒ่า
ไอ้โอเคบุบุนี่
อันนี้ก็โอเค ยังแข็ง
ครับ ยังแข็งอยู่ บังงาไม้เล็กน้อยครับ
เดี๋ยวเป็นเชือกซะ
ครับผม ครับ มื้ออื่นคาดว่าบ่ได้แล้วครับ มื้ออื่นน่าสิเละบ่แล้วล่ะ มื้อนี้คือสิเป็นมื้อสุดท้ายนะครับ สำหรับเห็ดเผิ่ง
เกิดใหม่เด้อ
เห็ดเผิ่งช็อกโกแลตนะครับ ว่าไม่ถึงรุ่นนี้ล่ะ รุ่นนี้คือสิเป็นมื้อสุดท้ายแล้ว นอกจากมันจะเกิดรุ่นใหม่นะครับ ดอกนะ งามอยู่ ครับ งามๆ แน่นๆ อยู่ครับ ครับพี่น้อง หม่องน้ำไหลลงมาเด้อครับนี่ อู้ บรรยากาศอย่างดีเลยครับ ปุ่นตะเพ็งสายเลาะกำลังถ่ายภาพวิวอยู่ครับ มาชมวิวครับพี่น้อง ระหว่างเก็บเห็ดนะครับ เผิ้งแดงครามครับ เธอถูกแทะถูกกินไปบ้างแล้ว เห็ดเผิ้งขาวน้อยครับ ดูข้างล่างหน่อยสิ เออ เห็ดเผิ้งหัวหยองก็เอิ้นมันว่า พูดดอกหนึ่ง
หอม
พูดดอกหนึ่ง อย่างใหญ่เลย อย่างใหญ่เลยครับพี่น้อง
ครับพี่น้อง
สองดอกครับพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย อย่างใหญ่เลยครับ อื้อหือ แดงคามครับพี่น้อง โอ้ ขาใหญ่ๆ ครับ ต้นใหญ่ๆ แน่นๆ เลย ดอกใหญ่ๆ แน่นๆ เป็นจีอยู่กะหลายนะครับพี่น้อง พู้น พู้นครับ เป็นจีมันกะหลายอยู่ ดอกงามๆ เป็นตาออนซอนครับพี่น้อง อืด อุ้ย อ้วนๆ อุปุเลยครับ งามๆ เลย ครับ อุ้ย เห็ดเผิ้งหัวหยองครับ เห็ดเผิ้งขาว อุ้ย พี่น้อง พี่น้องเห็นดอกเห็ดปวกตาบบ่ครับ เอ้ย พวกนี้แหละครับพี่น้อง
เสียงมากเลย
อภิมหาเลยครับ เอ้ย ดอกนี้ก็สิ ดอกนี้น่าสิหักแล้วครับนี่ ดอกนี้ ดอกนี้น่าสิหักแล้ว
นี่ นี่สองดอก
เอ้ย พี่น้องเอ้ย โคตรเห็ดดอกปวกตาบครับ โอ้ โอ้ย ใหญ่คักใหญ่เนี่ยเด้อพี่น้อง ปุ้ย เบิ่ง เห็ดปวกตาบยักษ์ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย พูดน่ะ หน้าซ้ำหน้าคนเลยครับ <laughs> ปิดหน้าได้เลยครับ เห็ดปวกตาบแล้วครับนี่นะ โอ้ย ใส่กันนะมึงกันเนี่ย เอ้ย พี่น้อง เห็ดปวกตาบยักษ์นะครับ ลูกมันเอาวะ
เอาแล้วเนาะ
เอา
โอ้
โอ้ย
คันถืกฝนเพิ่นสิเป็นจังซี่
พู้น เน่าซ้ำถืกฝน
เสียดายเด้
ป๊าด เบิ่งขานี่แหละพี่น้อง
ขานี่แซ่บขนาดได้พี่น้อง
เห็ดปวกตาบถ้าขึ้นกับโพนนี่บ่ต้องห่วงเลย พู้น แต่ดอกยักษ์ๆ ใหญ่ๆ เลยครับ โอ้ย อันนี้เน่าแล้ว อ่อนซ้อนคักพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ยล่ะพุ่น เอา ขูดขาซะก่อนครับ หาคราวเดียวก็ได้เต็ม ใกล้สิเต็มตาเลยเด้อครับนี่ ประมาณ 30 นาทีนี่แหละครับ ใกล้เต็มตาแล้ว เห็ดผึ้งช็อกโกแลตครับ กับเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเขา เห็ดผึ้งแดงขาลาย เอ้ย เห็ดผึ้งแดงคามครับพี่น้อง แล้วก็มาพ้อนะครับ เห็ดปวกยักษ์นี่ นี่ครับ ไปพี่น้องชมต่อครับ พี่น้อง โอ้ย จะมันใหญ่ข้างน้อยอีแม่เอ้ย เออ อุ้ย หัก <laughs> ขามันน้อย ดอกมันใหญ่นะครับ มันเอารับหนักบ่อยู่ นะครับ
ขาลายของแซ่บค่ะพี่น้อง กำลังออก
สวยๆ เห็ดผึ้งเขาครับพี่น้อง สวยๆ งามๆ ไปแล้วครับ โอ้ พี่น้อง เห็ดเผิ้งขาลาย
เอาของฉันมาเก็บเอานี่แม่อาทอดลายแล้ว
เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งขาลาย เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งขาลาย ตามหาคืบตายก็บ่ได้พ้อดอก
เริ่มเป็นบ้าแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งขาลาย ตามหาเกือบตายก็บ่ได้พ้อดอก
แต่ขาเน่าคือกัน
ตามหาเกือบตายก็พ้อแต่ขาเน่า โอ้ นี่บ่เน่าเด้อครับนี่ งามๆ เลย เผิ้งขาลายครับ โอ้
ดอกนี้ค่ะ
เสร็จแล้ว นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง
ถูกไหม
อันนี้หนึ่งดอกนะครับ ไม่รู้ว่าจะเน่าไม่เน่า
เอามาสิ
อุ๊บ โอ้ย น่าจะเน่านะ ไม่เอา นี่ไงสองดอกหนึ่ง แค่แว่อยู่นี่ไง
ว่าอย่า
โอ้ย ไม่เอา ไม่เอา
อันนี้ก็เกือบ
โอ้ เห็ดแพร่แว่อยู่ นี่ครับพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งขาลาย ตามหาเกือบตายก็ได้
เพิ่งมาเจอนี่แหละ
เพิ่งมาเจอนี่แหละ ครับ สองดอก สามดอก ขาเน่าบ่
โอ้ ขาบ่งาม
ขาบ่งามจ้อย เห็ดเผิ้งเขาครับ ยำกรึบๆ เลยครับ โอ้ย พี่น้อง เห็ดเผิ้งช็อกโกแลต พี่น้อง เอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลย พี่น้องเอ้ย พวน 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 เอ้ย เต็มตาแท้งานนี้ <laughs> พวน แต่ดอกใหญ่ๆ ครับ อันนี้เน่าครับ เออ
ดอกง่ายกับบ่งามดอก พี่น้อง ถืกฝน
งามอยู่เด้ งามอยู่เด้ ผมเบิ่ง เบิ่ง มีแต่ดอกงามครับ พวน เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งช็อกโกแลต เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งช็อกโกแลต ขับรถดีแม็กออกมาตามหา มาแล้วครับพี่น้อง มาเลย สงสัยจะเต็มตานะครับ พ้อพร้อมกันแล้วครับ ก็แม่นอาจไม่อาจพ้อแดงข้ามครับ แม่เปียกคนพ้อช็อกโกแลตครับ ครับ สงสัยจะเต็มตา ครับ ใต้ขอน ใต้ขอนอีกอันหนึ่ง เห็นไหม ครับ สองดอกสวยๆ เนี่ย ปลาเลยครับ พ้อหมู่บักใหญ่เลยครับ ถึงมันสิบาน มันก็บ่แม่นบานแบบเฒ่าเด้อครับ บานแบบโอเคอยู่ กินได้ครับ แต่ว่าดอกบางดอกก็สิเปื่อยอยู่ดอกครับ เปื่อยก็มีนะครับ เอาก่อน เอาก่อน
เน่าแล้ว
นี่ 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 ดอกนี้
เน่าแล้ว
ดอกนี้ได้อยู่นี่ โอเคอยู่นี่ ครับ ครับ ดอกนี้
สิบ่เอา
เอาครับ เน่าบ่ดอกนี้ เน่าแล้ว ขายังโอเคอยู่ แต่เอาบ่เอาก็ได้ ไปครับพี่น้อง ได้หมู่บักใหญ่แล้วครับ หาไม้หม่องใหม่ต่อครับ
3 14 15
พอแล้วครับ
17 18
เห็ดปวกไฟครับ
โอ้ย เห็ดปวกไฟกำลังแทงหนามหวายพี่น้อง
ขอบคุณครับ กำลังแทงหนามหวายครับ นี่แต่ดอกมุกๆครับ ดอกมุกๆอวบๆเลยครับ นี่ตาเพ่งพ้อนะครับ นี่เสียม <laughs> ไม่อาจ ไม่อาจที่สังหารครับ สุดยอดครับ เห็ดปวกไฟครับ พี่น้อง
โอ้ย แดนอันตันเลย
เห็ดเผิ้งตับเต่าครับพี่น้อง
โอ้ย งามงามงาม มีดอกเดียวพี่น้อง
ไปสำรวจกะต่านำกันครับพี่น้อง มื้อนี้มาผ่าฝนครับพี่น้อง <laughs> ตากฝนบ่ค่อยมีคนดอกครับมื้อนี้ บ่ค่อยมีคน มิดๆอยู่ครับ ก็มาในสี่คนคือเก่าล่ะครับ โอ้นครับ ช่องตาเพ็งสายเลาะครับ มานำกันพุ้นครับ
ครับ
ครับ ครับ ยายอาจครับ
มาสี่คน ประมาณสี่คนคือ
ครับ เก่าล่ะครับ หมานสี่คนคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ โอ้นครับ ยายอาจ
มาสี่คน
<laughs> ครับพี่น้อง อันนี้คือผลงานมื้อนี้ครับ เก็บประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วครับ เห็ดก็ชื้นๆ แฉะๆ นะครับ เพราะว่ามันถืกฝน รถมาจอดมาเช้านี่ก็มากับสายฝนเลยครับ นี่ครับ ออนซอนแต่เห็ดปวกตาบใหญ่ครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นเห็ดช็อกโกแลตครับ เห็ดเผิ่งเขากำนะครับ ก็คงสิจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับพี่น้อง ครับ ลาพี่น้องไปก่อนครับ <laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจารย์ดงพาเลาะในเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ บ๊ายบายครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ